จักรยานมือ จักรยานเท้า เหมาะกับคนไข้แบบไหน เลือกใช้กันยังไง ไปดูกันนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ReBRAINเราก็จะพาไปเลือกใช้จักรยานกัน จักรยานเนี่ยเราควรใช้ไหม เราเหมาะไหม เราหามาที่บ้านสักหนึ่งตัวดีไหม วันนี้จะมาแนะนำกันว่าคนไข้แบบไหนกลุ่มไหนควรจะมีจักรยานเพื่อใช้ หรือกลุ่มไหนอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้จักรยาน จักรยานมีประโยชน์ยังไง ก่อนอื่นต้องบอกว่าจักรยานปั่นมือนะครับหรือจักรยานปั่นเท้าเนี่ยมีหลากหลายสเปคนะครับคือทั้งแต่ราคาไม่แพงจนถึงราคาแพง ซึ่งแต่ละฟังก์ชันก็แตกต่างกัน บางอันเนี่ยให้ปั่นเอง บางอันมีแรงช่วยปั่นเป็นไฟฟ้าก็มี บางอันปั่นได้ทั้งมือทั้งเท้าเลยก็มีนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้ แต่ทีนี้เนี่ยเครื่องจักรยานปั่นมือเนี่ยผมก็แนะนำจะมีขั้นต้นเนี่ยของอุปกรณ์จักรยานที่จะเป็นตัวตั้งเคลื่อนย้ายได้ อันเนี้ยไม่มีไฟฟ้าต้องปั่นด้วยแรงตัวเอง แต่ว่าราคาจะไม่แพงมาก ยังไงถ้าอยากทดลองจักรยานนะครับเอามาออกกำลังกายเนี่ยผมแนะนำทดลองตัวนี้ก่อนนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถปั่นได้ทั้งเท้าทั้งมือเลย ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยครับ ทีนี้นะครับเรารู้จักกับจักรยานแล้ว จักรยานปั่นมือเหมาะหรือว่าช่วยกับคนไข้ปัญหาไหนบ้าง จักรยานนะครับเราจะเลือกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ 3 อย่างด้วยกันในการส่งเสริมคนไข้ อย่างที่1นะครับเราจะใช้เพื่อกระตุ้นทำให้คนไข้ออกแรงให้ได้ ซึ่งการใช้จักรยานกระตุ้นให้คนไข้ออกแรงให้ได้เนี่ยจะใช้ในกลุ่มคนไข้ที่ยังไม่มีแรงยังออกแรงไม่ได้ วิธีการกระตุ้นเนี่ยคือเราจะให้คนไข้พยายามส่ง พยายามถีบ พยายามออกแรงให้ได้มากที่สุด ซึ่งคนไข้ต้องมองต้องคิดต้องทำตาม ซึ่งการกระตุ้นให้ออกแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับที่ต้องทำในระยะเวลานาน เราทำแค่ช่วงสั้นๆทำแค่ 3 นาที 5 นาทีสำคัญของการฝึกเพื่อกระตุ้นให้คนไข้ออกแรง คือคนไข้ต้องมองต้องพยายามออกแรง พยายามคิด ถ้าจักรยานเท้าต้องพยายามถีบขา ต้องพยายามออกแรงหรือให้คำสั่งในจังหวะขาถีบ ขาถีบ ขาถีบทุกๆ ครั้ง อันเนี้ยจะช่วยกระตุ้นการออกแรงได้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน แขนก็เหมือนกัน แขนดันไปด้านหน้า จังหวะที่แขนไปด้านหน้า คนไข้ต้องมองแล้วก็ต้องให้คำสั่งว่าดันแขน ดันแขนนะ เราต้องโฟกัสกับข้างอ่อนแรงให้เยอะ ถึงแม้ว่าข้างแข็งแรงเราจะเป็นคนนำพานะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอย่างที่จะเป็นแรงกระตุ้นได้มากเหมือนกัน วัตถุประสงค์ที่2นะครับ เราจะเลือกใช้จักรยานเพื่อเสริมให้คนไข้มีแรงมากขึ้น การเสริมแรงเนี่ยก็ต้องบอกว่าจักรยานเราเสริมแรงได้เนี่ยในกล้ามเนื้อ 2 กลุ่ม คือกลุ่มงอกับกลุ่มเหยียด กลุ่มอื่นจักรยานจะช่วยไม่ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่น กลุ่มกางแขนออก กลุ่มหมุนขาหมุนแขน อันนี้จักรยานช่วยไม่ได้ เพราะนั้นเราจะใช้จักรยานเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ เพิ่มการสั่งการของการถีบ การงอของแขนและขาเท่านั้น ถ้าเกิดอยากให้ ขากลางได้ดีปั่นจักรยานไม่ได้ช่วย ทีนี้การเสริมแรงอ่ะวิธีการออกกำลังกายกับจักรยานเพื่อเสริมแรงคือเราต้องพอมีแรงก่อนลำดับถัดไปคือเราจะให้ข้างอ่อนแรงออกแรงก่อนเสมอ แล้วจักรยานจะเคลื่อนไปช้าๆจะไม่เหมือนกับวิธีการแรกที่เราจะให้ข้างแข็งแรงช่วยเยอะเพราะว่าข้างอ่อนแรงไม่มีแรงใช่ไหมวิธีการแรกแต่วิธีการนี้เนี่ยเราจะออกแรงจากข้างอ่อนแรงก่อนจักรยานจะค่อยๆเคลื่อนไปอย่างช้าๆซึ่งแขนข้างดีเราจะช่วยเฉพาะจังหวะที่ข้างอ่อนแรงไม่มีแรงถ้าข้างอ่อนแรงพอมีแรงเราก็จะให้ข้างอ่อนแรงทำงานเองถึงแม้จักรยานจะเคลื่อนช้าก็ปล่อยให้เคลื่อนช้าและเกิดการเคลื่อนไหวด้วยข้างอ่อนแรงอย่างเดียวโอเคไหมครับอันนี้คือการเสริมแรงเพราะนั้นออกแรงให้ถูกวิธีการสำคัญเหมือนกันคือต้องออกแรงจากข้างอ่อนแรงก่อนเสมอพอเริ่มเคลื่อนไหวไปช้าๆอาจจะเอาข้างดีช่วยเสริมแรงไม่จำเป็นต้องปั่นให้เร็วไม่จำเป็นต้องปั่นให้แรงแล้วก็การเสริมแรงเนี่ยควรจะทำบ่อยถี่มากขึ้น5นาที3เซตหรือถ้าสามารถปั่นข้างอ่อนแรงได้5นาที10นาทีก็สามารถออกแรงต่อเนื่องปั่นจักรยานต่อเนื่อง5นาที10นาทีได้เลยนะครับก่อนไปรับชมเนื้อหาถัดไปไปรู้จักกับทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันก่อนนะครับสำหรับผมและทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดพวกเราเป็นทีมนักกายภาพที่มีความชำนาญในการฟื้นฟูคนไข้โรคหลอดเลือดสมองมีบริการไปฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันให้บริการในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ นอกจากนี้ครับ ReBRAIN เรายังมีศูนย์ฟื้นฟู Golden Time ตั้งอยู่ที่เมืองทองธานีมีทีมสหวิชาชีพนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนักจิตวิทยาคุณหมอฝังเข็มรวมไปถึงทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง พี่ๆสามารถมาค้างคืนและทำกายภาพบำบัดกับ ReBRAIN ทุกวันที่ศูนย์ฟื้นฟู Golden Time ได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาคลินิกกายภาพศูนย์ฟื้นฟูดูแลหรือนักกายภาพบำบัดที่บ้านยังไงฝากแนะนำทีม ReBRAIN ให้หน่อยนะครับ ส่วนสุดท้ายวัตถุประสงค์ที่3อันนี้เราใช้เพื่อเพิ่มความทนทานของกำลังกล้ามเนื้อเหมือนเดิมครับคือกำลังกล้ามเนื้อในการงอกับการเหยียดวัตถุประสงค์ที่3เนี่ยเราจะใช้เพื่อทำให้คนไข้มีความทนทานสามารถเดินได้ไกลขึ้นกลุ่มคนไข้ที่จะมาฝึกเพื่อวัตถุประสงค์นี้คือเดินได้ดีอยู่แล้วเดินได้ไกลอยู่แล้วอยากจะเพิ่มระยะทางให้นานขึ้นอยากจะเดินขึ้นเขาอยากจะเดินทางพื้นหญ้าอยากจะวิ่งให้นานขึ้นกิจกรรมพวกนี้เนี่ยการปั่นจักรยานเพิ่มความทนทานช่วยได้วิธีการฝึกกับจักรยานเพื่อเพิ่มความทนทานคือเราต้องสร้างความสม่ำเสมอในการปั่นไม่ต้องปั่นให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่ควรปั่นให้ช้าจนเกินไปควรจะมีอาการเหนื่อยเล็กน้อยแล้วก็ปั่นให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอจักรยานบางเครื่องบางตัวเนี่ยจะมี ตัวเลขบอกว่าเราปั่นเร็วเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราควรจะรักษาตัวเลขเนี่ยจังหวะการปั่นต่อนาทีให้สม่ำเสมอแล้วก็ต้องทำอย่างน้อย15นาทีต่อเนื่องเก่งขึ้นก็ทำ20นาที30นาทีแล้วก็ทำต่อเนื่อง3ครั้งต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยตรงนี้ก็จะเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อเพิ่มความทนทานของระบบการหายใจการทำงานของหัวใจได้เราก็จะสามารถเดินได้ไกลขึ้นแล้วก็เดินขึ้นภูเขาเดินขึ้นน้ำตกได้ง่ายขึ้นอันนี้คือวิธีการใช้จักรยานนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ของการเลือกใช้เพราะฉะนั้นถามว่าจักรยานดีไหมก็ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยส่งเสริมได้ดีแต่ว่าต้องใช้ให้ถูกแล้วก็ต้องรู้ว่าเราต้องการวัตถุประสงค์อะไรเลือกฝึกให้ถูกวิธีการใครมีจักรยานที่บ้านนะครับลองกลับไปเลือกใช้ดูแล้วก็ฝึกให้ถูกวิธีการนะครับผมเชื่อว่าคนไข้ดีขึ้นได้แน่นอนสำหรับวันนี้ReBRAINลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน 11 โมงครึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAINลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ